กะเพราหมูสับ ดับอากาศหนาว เราได้หมูสับมา1ก้อน 4.85 เหรียญ กะเพรา5เหรียญนะฮะ พริกขี้หนูขอพี่สามา กระเทียม
3 เหรียญ
พริกแห้ง เราจะดับแรกก่อนขอละลายหมูสับก่อน
ที่ปิดปากเลยใช่
หมูสับเราก็จะหมักซอสไว้หน่อยนะฮะ ใส่ เราจะกินกับไข่ดาว ครับเราจะเริ่มผัดแล้วฮะ พริกกระเทียมลงก่อนเลย ด้วยหอยแห้งนะฮะเทียมเราน้อยๆได้ที่แล้วเราก็ลงหมูสับครับ เริ่มสุกปึ๊บเราก็ปรุงด้วยซอสหอยนางรมครับ ก็ ตาลวิ ที่เราสับไว้ เพิ่มสีสันอีกนิดนึงด้วย สุกได้ที่แล้วเราจะลงกะเพรา5เหรียญ แม่กะเพราแพงกว่าหมู นี่ถือว่าเป็นของหายาก ที่นี่เลยนะครับ
หายากทุกอย่างตอนนี้พริกก็ไม่มีแล้ว บอก
เมื่อวานไปตลาดพริกก็ไม่มีแล้ว หนูหมด
เดี๋ยวก็ดูแม่ต้องบ่น
สุดท้ายฮะเสร็จแล้วก่อนที่เราจะโรยนิดนึง โอเค พร้อมทานแล้วครับ เศษนิดนึงนะฮะเราเส้นสปาเกตตี้มาใส่ เป็นสปาเกตตี้ผัดกะเพรา หมูสับ นะฮะพอเราผัดแบบแห้งๆทุกอย่างก็จะดูเป็น แห้งๆดูไม่ แฉะฉ่ำเกินไป
เป็นเมนู
กันดูสักหน่อยครับ ว่ารสชาติเป็นไง ถึงเนื้อ ถึงเนื้อมาก กลิ่นกะเพราก็ออกมาด้วย เนี่ย ที่อยากได้สปาเกตตี้กะเพรานะฮะโปะด้วยไข่ดาวซะหน่อย ชามนี้นี่น่าจะมี15เหรียญขึ้นเอาเพิ่มไข่เป็น17แล้วกัน